นางมาแล้วไซร้ แต่ฉันใดจึงไม่พูดจา
นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา แต่ตัวข้าจะแก้บัดเดี๋ยวนี้ ดูก่อนนางมัทนา หากท่านสุเทษทรงตรัสถามเรื่องใดก็ให้ตอบไปเช่นนั้น แม้จะเข้าใจหรือมิเข้าใจก็ตาม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หากองค์สุเทพนั้นเอ่ยถาม ดิฉันก็จะตอบในทันที
หากพี่จะกอดวาทุและจุมพีฏะเจ้าจะว่าไร
ข้าบาทรึจะขัดได้ ผิพระองค์จะทรงปอง
ว่าแต่จะเต็มฤดีหรือหากอนุกอดและจูบน้อง
เต็มใจมิเต็มใจดนุก็ต้องปฏิบัติระเบียบดี
เหตุใดนางจึงเป็นเช่นนี้เล่า
ที่นางเป็นเช่นนี้เพราะนางงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา กระหม่อมได้สะกดให้นางทูลตอบตามที่พระองค์ต้องการ
อ๊ะ ไม่นะ เราไม่ขอได้นางด้วยวิธีนี้ เราต้องการให้นางยินยอมพร้อมใจด้วยใจที่แท้จริง ขอท่านได้โปรดคลายมนต์ให้นางด้วยเถิด
ข้าจะคลายมนต์บัดเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนนางจะไปไหน
ได้โปรดปล่อยหม่อมฉันไปเถิด
ข้ารักเจ้าถึงเพียงนี้ แต่เหตุใดเจ้ายังปฏิเสธรักข้า ข้าจะให้เจ้าไปเกิดยังโลกมนุษย์ เจ้าจะเลือกเกิดเป็นสิ่งใด
อันโปรดให้เลือกตามฤดีข้า ณ บัดนี้ ขอเป็นซึ่งมาลี รุจิเรขวิไลวรรณ สุดแท้แต่จอมสรวงจะประสิทธิ์ประสาทพรรณ ขอเพียงให้มีครรภาระรื่นระรวยหอม
ก็บุปผาอย่างไรมีที่งามทั้งสี่อีกทั้งมีกลิ่นส่งไกล แต่ต้องให้มีหนามไว้ป้องกันมิให้เหล่าเดรัจฉานผลาญยับ
ท้าวโปรดเป็นยอดมาลา เห็นแต่ในฟากฟ้า ในแดนคนหา ไม้นี้มิพบแห่งไหน
ดอกไม้นี้มีนามว่าฉันใดรึ
ไม้นี้ เรียก ผกากุชกะ ศรีอรุณแสง
ไหน ๆ จะเป็นดอกไม้ หม่อมฉันพอใจเป็นดอกที่ออกนามมา
ด้วยฤทธิ์และอำนาจของข้าผู้ยิ่งใหญ่ ขอสาปให้นางมัทนาไปเกิดยังโลกมนุษย์เป็นดอกผกากุชกะ ณ ป่าหิมวันต์ ณ บัดนี้เทอญ
ไอ้ดอกนี่ เอ๊ะ นี่มันดอกอะไรนะ
บางทีโสมนัสอาจจะรู้จัก
ได้ยินใครเรียกชื่อฉันหรือ
ข้าพบดอกไม้ส่งกลิ่นหอมได้แล้วขอรับ
วิ่งไปเรียนให้ท่านอาจารย์ทราบเดี๋ยวนี้
ขอรับ
ไหนเล่าต้นไม้ที่เจ้าว่า
อยู่นี่ขอรับ ข้าไซเป็นผู้ได้พบประสบดอกอัศจรรย์
ตูข้าก็มาด้วย
อย่ามัวเถียงกันไม่เข้าการ เจ้ารีบไปเก็บดวงมารมาให้ข้า
ขอรับ
โอ๊ย
โอ๊ย เจ็บพิลึก
แกสองคนหัวดื้อ แล้วความนับถือ จึงขัดคำเราผู้ใหญ่ ช่างเถิดไม่จำเป็นต้องใช้
ดีแล้วเชิญไป ถูกหนามเล่นบ้างแล้วสิดี
โอ๊ย
ช้าก่อนอย่าเพิ่งตัดมาลีที่งามเช่นนี้เราอยากให้ขุดไป
โอ๊ย
หยุดก่อนนี่ไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดาแต่เป็นเทพธิดาที่ ถูกสาปและลงมาจุติจากสวงสวรรค์ จงเอาน้ำนี้ไปรดและขุดมันขึ้นมา
นี่เรามาถึงที่ใดกันแล้วนี่ และจะเดินต่อไปทางทหารก็จะตามไม่ทัน เดี๋ยวเราจะพักใต้ร่มไม้นี่แหละ เจ้าจงนำพวกพรานล่วงหน้าไปหาที่อยู่ของพระอาจารย์กาลทัสสินก่อนเถอะ
พระเจ้าค่ะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขณะนี้ข้าได้พบที่อยู่ของพระอาจารย์แล้วพระเจ้า
ดีแล้ว ข้านี่อยากจะพักเสียเต็มที
นายทหารผู้นี้ได้เดินทางล่วงหน้าองค์ท้าวชัยเสน
อันภูมินาถท่านเสด็จประพาสพักแรมหนใด
ทรงเดินทางมาเรื่อย ทรงพอพระทัยที่แห่งใดก็พักที่
ตัวข้าเป็นเจ้าของบ้านข้าขอเลี้ยงท่านมาเถิดธิดา ข้าขอต้อนรับท้าวชัยเสนด้วยความยินดี
พระบิดาข้าเจ้าขา ดิฉันได้เตรียมพระอาหารไว้ให้เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ขอเชิญพระบิดาและท้าวไชยเสนเลยนะเจ้าค่ะ
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
เอ๊ะ กูสุบินเห็น รึวะจริงนะเมื่อกี้ รึเทวนารีทะเสด็จ ณ ศาลา
พระทอดพระเนตรเห็นดารุณีวิเศษไซร้ มุนีพระเลี้ยงไว้ ดุจปรียบุตรี
จะหาวิไลปาน รึก็กูบ่เคยเห็น และหากว่ากูได้ก็จะรื่นฤดูเย็น
ขอเชิญท่านเข้าสู่อาศรม
เชิญพระอาจารย์นำทางด้วยเถิด โอ้โอ๋กะไรเลย บ่มิเคยนะก่อนกาล พอเห็นก็ซาบซ่าน ฤดีรักบ่หักหาย ยิ่งยลวนิดา ละก็ยิ่งจะร้อนคล้าย เพลิงรุมประชุมกาย ณ อุราบ่ลาลด ช้าก่อนดนูเห็น ณ ประตูสิร่ำไร ดังหนึ่งจะมีใคร จะละจากพระอาศรม
โอ้ว่าอนาถใจ ละไฉนปะนะเป็นฉะนี้ แต่ไรก็ไม่มีมะนะนึกระเหระหน ไม่เคยจะเชื่อว่า รตินั้นจะสัปดน มาสู่ ณ ใจตนและจะต้องระทมระทวย ครานี้สิพบชาย วรรูปวิเศษสาร ใจวาบและหวามปาน ฤดีนั้นจะโลดจะลอย
ได้ยินเช่นนั้นพี่ก็ดีใจที่เจ้ามีใจให้พี่เช่นกัน
หม่อมฉันเคยได้ยินสุภาษิตโบราณไว้ว่า ผู้ชายเมื่อมีรักก็พูดได้ราวกับมีหลายลิ้น
ถ้าหากพี่มีหลายลิ้น ทุกๆลิ้นของพี่ก็ล้วนแต่รุมบอกรัก น้องนาง
หากพระองค์ทรงคำปฏิญญา หม่อมฉันก็จะจงรักภักดีต่อพระองค์ ไหนเลยจะแคลงใจ
ฉะนั้นพี่ก็ยินดี ตั้งแต่เราได้อภิเษกกันมา พี่นี้ก็มีความสุขเหมือนได้ขึ้นสู่สรวงสวรรค์
จะหาสุขใดเปรียบคงไม่มีแล้วเพคะ
ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันได้ยินว่าพระองค์ทรงเสด็จกลับจากประพาสป่า แล้วเหตุใดจึงมิเสด็จตำหนักของหม่อมฉัน หรือมีคนรั้งไว้มิให้เสด็จได้ ปล่อยให้หม่อมฉันนั่งรอเก้อที่พระตำหนักกะสิเพคะ
อันว่าหม่อมฉันหรือจะรั้งพระองค์ไว้ได้ หากพระองค์จะเสด็จ หม่อมฉันก็มิได้ขัดพระทัย
ข้ารู้ที่พระองค์ทรงโกรธเจ้า เพราะเจ้ามิเคยขัดใจละสิ หญิงใดที่ขัดใจผัว ผัวก็คงรักมิได้นานหรอก ต้องช่างประจบประแจงสิ แต่ตัวข้านี้เป็นถึงธิดากษัตริย์ จะช่างประจบประแจงไหนเลยจะสู้ธิดาพระโยคีได้
อ่ะ อย่านะจันทีว่าจะเธอหนักเกินไป มามะมัทนา เราไปกันเถอะ ขืนอยู่ต่อไปก็จะเถียงกันยิ่งใหญ่หาแก่นสารไม่ได้
อิโสภิณีดีตับประจบสำออยผัว แหนะมึงน่ะเงาหัวบ่มิมีน่ะรู้ไหม ผิกูจะใช้คนจอระยังชนกนาฏรึทูลคดีกาศรึว่าไทจะดูดาย
ฉะนั้นเรารีบกลับตำหนักดีกว่าเพคะ หม่อมฉันมีแผนการดีๆจะทูลถวายเพคะ
นั่นนางอาราลีอัปลักษณ์เจ้ามีเหตุอันใดเล่าหรือเกิดเรื่องกับลูกรักของข้า
พระราชธิดาให้หม่อมฉันนำพระราชสาส์นสำคัญมาถวายเพคะ
ถวายบังคมเสด็จพ่ออันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของลูก หม่อมฉันมีเรื่องจะให้เสด็จพ่อช่วย บัดนี้ท้าวไชยเสนได้มีพระชายาใหม่ ซึ่งสร้างความคับแค้นใจให้กับลูกมาก หากเสด็จพ่อกรุณาได้โปรดยกทัพมาล้อมกรุงหัสตินาปุระ เพื่อทำการแก้แค้นให้หม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันขอกราบขอบพระทัยเสด็จพ่อล่วงหน้านะเพคะ
ไม่ได้การละเราจะต้องทำการแก้แค้นให้ลูกรักของเราทหาร จัดทัพล้อมเมืองหัตตินาปุระ แก้แค้นให้ลูกรักของเรา
ข้าไม่นึกว่านางจันทีจะโกรธแค้นเคืองข้าถึงเพียงนี้ ถึงกับให้พระบิดา ยกทัพมาตีเมืองเรา ยิ่งตอนนี้นางมัทนายิ่งไม่สบายอยู่ ข้าว่าจะกลับไปเยี่ยมนางมัทนาที่เมือง เจ้าแบบข้านะสุพาง
พระเจ้าค่ะ
ตามที่ได้ยินข่าวมา หม่อมฉันได้ข่าวว่าองค์พระสวามีจะเสด็จกลับถึงพระนครในคืนนี้เพคะ
แล้วข่าวสงครามเล่าเป็นอย่างไรบ้าง
ฝ่ายสมเด็จพระบิดาก็ยังคงยกทัพตีทัพของพระสวามีอยู่เรื่อยๆ แต่ทัพของพระสวามีก็ยังคงรับมือได้เพคะ
บัดนี้มีผู้ชายตรงมาที่อุทยานนี่แล้วเพคะ เห็นทีจะเป็นองค์เหนือหัวไชยเสนแน่แล้วเพคะ
เร็วเข้าเถิดท่านอาจารย์ ท่านจงรีบทำพิธีดังที่กำหนดไว้ พระมเหสีหลบไปก่อนดีกว่าเพคะ
นันทิวัฒนะ นี่ใครกันวะ มานั่งอยู่ที่นี่
เจ้ามาจากไหน ไม่รู้หรือนี่เป็นที่สวนหลวง
ข้าขออภัย พระนางมัทนาให้ข้ามาที่นี่
จริงหรืออารารี
พระอาญามิพ้นเกล้าจริงเพคะ
นันทิวัฒนะ เจ้าลองไปค้นตัวเจ้าพราหมณ์นี่ดูสิ แล้วเจ้าทำพิธีนี้แก่ผู้ใดเล่า เจ้าจงแจ้งมา มิฉะนั้นข้าจะลงโทษเจ้า
พระนางมัทนาให้ข้ามาทำเสน่ห์ให้แก่พระนางและสุภางค์ทหารเอกของท่าน และคิดจะปองร้ายท่าน
จริงหรือเจ้าพราหมณ์เฒ่า
ฉันใดเจ้าจึงได้มุสาเช่นนี้ ข้ารับใช้องค์เหนือหัวด้วยความจงรักภักดี อีกทั้งพระนางมัทนายังทรงรักพระสวามียิ่ง เหตุใดเจ้าจึงใส่ความข้าเช่นนี้
อุแหมสุภางค์ ตัวมึงนี่ช่างเจรจาสาไถ ยิ่งพูดยิ่งนัวเข้าตัวล่ำไป มึงจะอยู่ใยหนักปัตภี โวยนันทิวัฒนะ จับสุภางค์มัดเอาไปทันที แล้วฆ่ามันให้บรรลัยคืนนี้ คอคดอัปรีย์มิควรอยู่นาน จงเอามัทนาโฉมตรูไปพร้อมกับชู้ของนางโฉมฉาย ฆ่าเสียด้วยไซร้ จะได้สมหมายพร้อมๆกันตายไปเคียงคู่กัน
แล้วตาพราหมณ์เฒ่านี้ล่ะพระเจ้าค่ะ
มันมีความผิดยิ่งนัก จับมันแห่รอบเมืองแล้วเนรเทศซะ
เธอ บอกกับฉันว่าตัวเธอ จะรัก ไม่ว่านานเท่าไรรักของเราจะยังตรึงใจ ไม่ว่านานเท่าไรใจ เอ่ยใจ จะยังคงเป็นเหมือนเดิมเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ระทมงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรั ของฉันมันตาย จากใจ
หม่อมฉันทราบมาว่าเกิดเรื่องบัดสีบัดเถลิงขึ้น แหมแหมแหมมันน่าเจ็บใจนางมัทนานัก เสด็จพี่อุตส่าห์รักยังคิดทรยศได้ ไหนจะเรื่องสงครามอีก เอาอย่างนี้ไหมเพคะ ให้หม่อมฉันทูลเสด็จพ่อเรื่องที่เข้าใจผิด แล้วให้ยกทัพกลับนะเพคะ
เก๋งมึงเก๋งเก่งดีนะแม่จันที ที่มีอุบายที่จะห้ามทัพ แต่จะให้ฆ่าคงยอมรับมิได้หรอก คอยดูเถิด ข้าจะบั่นพระเศียรมคธราชามาฝากเจ้าให้ได้ จุบุจุบุ อุ๊อิอุ๊อิ
ตาเฒ่าวิทูรมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป
มันคงจะมีเรื่องสำคัญยิ่งนัก ให้มันเข้ามาสิ เจ้ามีเรื่องรีบร้อนอันใดจะมาบอกข้ารึ
กระหม่อมมีเรื่องจะสารภาพพระเจ้าค่ะ แท้ที่จริงแล้วพระนางมัทนาและสุภางค์ไม่ได้เป็นชู้กัน แต่กระหม่อมโดนบังคับโดยนางค่อมและพระนางจันทีให้ทำพิธีเพื่อใส่ร้ายพระเจ้าค่ะ
วะ เรานี่ช่างโง่เขลาจริงๆ มารู้ตอนนี้ก็คงไร้ประโยชน์ ทั้งๆที่เราสั่งฆ่าสองคนนั้นไปแล้ว เราอยากจะฆ่าตัวตายตามจริงๆ
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันหาได้ประหารทั้งสองคนไม่ สุภางค์ขออาสาออกรบและเสียชีวิตในสนามรบ ส่วนนางมัทนากระหม่อมได้ปล่อยนางกลับสู่ป่าหิมวันต์เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงรึ งั้นเจ้าจงไปพามัทนามาหาข้า
ข้าแต่องค์สุเทพผู้ยิ่งใหญ่ ณ ตอนนี้ความรักของข้าได้สร้างความเสียใจให้กับข้าอย่างยิ่ง ข้าจึงอยากจะขอวิงวอนให้ท่านทรงช่วยข้าด้วยเถิด
มัทนา ข้าได้ฟังคำวิงวอนของเจ้าแล้ว ข้ามีใจสงสารเจ้ายิ่ง ข้าอยากชวนเจ้าไปอยู่ณสวงสวรรค์ด้วยกัน เจ้าจะเห็นดีด้วยหรือไม่
หม่อมฉันมีความรักที่มั่นคงนัก มิอาจทิ้งคนที่หม่อมฉันรักไปได้ หม่อมฉันขอบพระทัยพระองค์เป็นอย่างยิ่งในไมตรีจิตที่ประทานให้ แต่หม่อมฉันคงรับไว้มิได้
มัทนา เจ้านี่แปลกนัก เราชวนเจ้าไปอยู่สวรรค์ด้วยกัน เจ้ามิไป หรือเจ้าพอใจที่ทนทุกข์ที่นี่ต่อไปเล่า หากเจ้าไม่อาจรับไมตรีที่ข้ามีต่อเจ้าได้ เจ้าจงไปเกิดเป็นดอกกุหลาบ รอคอยความรักที่เจ้าต้องการอย่างนี้นิรันดรเถิด
โธ่ ทูลกระหม่อมแก้วของหม่อมฉันมิน่าเป็นเช่นนี้เลย องค์สุเทพและพระสวามีก็ช่างใจร้ายเสียนี่กระไร โธ่ ไม่น่าเป็นแบบนี้เลยแม่คุณ
เกิดเหตุอันใดนี่ แล้วมัทนาเล่าไปไหน แล้วไยเจ้าถึงมานั่งเศร้าโศกอยู่นี่ หรือว่าเกิดเหตุกับนางผู้เป็นชายาที่รักของข้า
พระนางมัทนาได้อ้อนวอนขอให้ท่านสุเทพช่วยให้นางพ้นจากทุกโศกจากความรัก ท่านสุเทพจึงชวนนางไปอยู่สวงสวรรค์ด้วยกัน แต่นางมีความมั่นคงต่อความรักจึงไม่ยอมไป ท่านสุเทพทรงไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงสาปให้นางกลายเป็นดอกกุหลาบตลอดกาล
โธ่ ไม่น่าเลย นี่ข้ามาไม่ทันหรือนี่ ข้าจะหาหญิงที่มีความรักมั่นคงเยี่ยงนางได้อย่างไร ข้าจะเอานางไปอยู่ที่วังกับข้า เพื่อที่ข้าจะได้อยู่กับนางตลอดไป
ข้าขอต้อนรับท้าวไชยเสนด้วยความยินดี
พากู
ช้าก่อนอย่าเพิ่งตัดมาลีที่งามเช่นนี้ ตัวข้าอยากใครให้ ยกไป
ไปถึงไหน กลับตำหนักเลยไหม กูไปทะเลดีไหม